จากที่เขาตัวเล็กอย่างนี้นะคะ อายุเกือบเดือนแล้ว แต่เขาตัวเล็กอย่างนี้ ก็เลยไปจัดการซื้อนมนะคะ เป็นนมมัลติโอเมก้าโกมิลนะคะ เป็นนมแพะ จากร้านยุติธรรมมินิมาร์ทมานะคะ ราคากล่องนี้ 49 บาทค่ะ เอามานะคะ เพราะว่าคิดว่าแม่สายฟ้าเนี่ย ไม่สามารถให้นมได้เพียงพอทำให้ลูกตัวเล็กมากเลย แล้วก็ ยังมีนมอีกอันนึงนะคะ ที่จะลองมาให้เขากิน ก็คือนมแพะเหมือนกัน ยี่ห้อสิริชัย 25 นะคะ เป็นนมแพะเหมือนกัน แต่อันนี้ต้องชงนะคะ นี่ต้องชง ก็นมสองยี่ห้อนี้นะคะสองชนิดนี้จะเอามาให้น้องแมวตัวเล็กๆของเรานะคะเดี๋ยวจะเอานมใส่กล่องใส่ขวด นมกล่องใส่ขวดนะคะ ให้น้องแมวตัวเล็กๆของเราเร็ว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 สวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้นุ่นส่งน้ำมัน